แจ่วเบิ่งพี่น้องอู้แจ่วว่ะหัวผักบัวแบบเป็นหัวเป็นหัวเลยเด้
หัวกำลังพอดีคำ
เอา แมนเอา
น้ำลายแตก
สิสิไอ้ตุยๆจักหน่อย
ว่าสิลักเพิ่นจักต้นอยู่
<laughs> ปลูก
ต้องกินทั้งห่อนะคะอาจารย์
กินทั้งหัว ปลูกพริก
สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้หมวยอยู่กับคนพิเศษด้วยค่ะ แขกรับเชิญคนพิเศษขอต้อนรับอาจารย์บ่าวท้าวค่ะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ขุทุกคนครับเอ้ามื้อนี้มีโอกาสได้มานั่งกินกับน้องมวย
ค่ะอุ้ยอาจารย์อาจารย์ตัวจริงอยู่บ่คะนี่
<laughs> ตัวจริงตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริง
เอามาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ส้มแข่วว่าซั่นเอาเพิ่นจะกิน
เมนูบรรกับเขากับบรรยากาศ
เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆ
แม่นจ้ะ
กับไอ้อิหยังก่อนนี่
ลูกหว้า บักหว้า
บักหว่าโอ้บักหว่ายังคือมันหน่วยใหญ่แท้
บักหว้าเอามาจากสุรินทร์ค่ะอาจารย์
อ๋อบักหว่าอ้าวโอเคนะครับบักม่วง
ค่ะ โอเคค่ะอาจารย์
บักม่วงอ่าบักม่วงเปรี้ยว
แม่นจ้ะ
แล้วก็บักม่วงไอ้อิหยังก่อไอ้
อ่า
แก้วขมิ้น
ค่ะ
แก้วขมิ้นนำนะครับพี่น้องกับแจ่วเบิ่งพี่น้องอู้แจ่วว่ะหัวผักบัวแบบเป็นหัวเป็นหัวเลยเด้
หัวกำลังพอดีคำ
เอา แมนเอา
น้ำลายแตก
สิสิไอ้ตุยๆจักหน่อยสิอวดตัวเอามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าว
ค่ะ
กับน้องหมวยมามา
ค่ะ โอ้ยบักม่วง อันนี้
ใหญ่อีหลี
บักม่วงแม่ของหมู่เอามาให้เด้อจ้ะ
แต่ว่าตัวนี้เปรี้ยวได้พี่น้อง
อันนี้ของอาจารย์บ่าวท้าวเด้อค่ะ
เปรี้ยวแห้ง มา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 แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
โอ้ยขออนุญาตเด้อค่ะอาจารย์มื้อนี้
โอ้ ยเอาเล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 ย
ได้มากิน มากินบักม่วงอยู่บ้านอาจารย์มาเล่นนำเพิ่นแล้วก็มากินบักม่วงเพิ่นพร้อมจ้ะ
เอา เอาเลยเอาเลยอู้เจียวก็ได้อืมชิมก่อน
อืมคนดีค่ะจ้ะ
อืมอืมถ้าถ้าเป็นผู้หญิงต้องกินบักบักม่วง
อืม
มันจังเข้ากับสไตล์ขึ้นมา <laughs> โอ้ยพี่น้อง
ปกติก็ กินส้มบ่ค่อยเก่งนะคะอาจารย์
กินส้มบ่ค่อยเก่ง
แต่ว่าบักม่วงรักเด้อจ้ะมื้อนี้ ก็สิแซ่บแหน่จักหน่อย โอ้ดีใจแฮงเด้อค่ะได้มาเล่นบ้านอาจารย์ไม่คิดไม่ฝันนะหมวยก็
อืม
ได้มากินบักม่วงแถวหน้าตาล
เพิ่น อืมมันกินม่วงแถวหน้าตาลบ่าวเฒ่าก็บ่ได้ไปไสพี่น้องอยู่เรือนนี่แหละ <laughs> บ่ได้ไปไสเลยอืมนะ
บรรยากาศร้อนๆเนาะจ้ะกินกินบักม่วงมันเข้า
อืม
ส่วง
บรรยากาศร้อนๆพอดีตะเว็นน่ะสิค่อยค่ำจักหน่อยคันไปกินยามแดดๆป๊ายแต่สิคักเออผมบ่เคยกินเด้บักหว้าหน่วยใหญ่แนว
อาจารย์ต้องลอง
ลองมันบ่เออเดี๋ยวต้องลองเบ้ยพุ่นน่ะเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่ากินบักหว้าแข้วก็สีดำแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ
แข้วก็สีดำโอ้ยพุ่นน่ะมาพี่น้องมา
หวานน้ำดอกไม้เด้อจ้ะนี่
น้ำมันอืมอันนี้มันสิเปรี้ยวแห้งครับพี่น้อง
อื้อหือ
เอาแบบเมื่อกี้เลย คุยใช่เลยพี่น้อง
สะใจค่ะส่วงตื่นขับรถมาแบบง่วงๆนะคะอาจารย์
อืม
ตื่น
อืม คือแจ่วมันแจ่วมันหวาน กินกับเปรี้ยวๆเข้ากันพอดีเลยพี่น้อง เอา
ขออนุญาตชิม
ครับ
ใส่กับหัวหอมใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ หอมแดงอุ๊ย
อืมจัดเลยน้องหมวยเพิ่นมาเล่นน้ำพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้นัดหมายกันโดนเด้พี่น้อง
แบบไม่ได้นัดหมาย
อืมเว้าเว้าปุ๊บมาปั๊บโลดมันจั่งได้พ้อพี่น้อง
เบิ่งในคลิปอาจารย์คือจังแบบ แบบอวบๆนะจ๊ะตัวจริงเพิ่นหุ่นดีกว่าในคลิปด้วยจ้ะหุ่นดีกว่าในคลิปแม่น
อืม อืม นั่นบ่
ในนี้บ่ได้หย่องเด้อบ่ได้หย่องกินของอาจารย์เด้อ
บักม่วงก็กำลังเป็นพี่น้องอยู่สวนนี่แหละ ต้นบ่ใหญ่ต้นน้อยๆนึง
ต้นซ้ำ นี่ค่ะซ้ำนั่งนี่ค่ะ
อืม บักม่วงตอนมา
มา อาจารย์เพิ่นก็ปลูกผักปลูกหยังเต็มรอบบ้านเนาะค่ะออนซ่อนบักพริกเพิ่นค่ะ ต้นแบบน้อยๆนึงแต่แบบหน่วยเต็มเบิดเลย ว่าสิลักเพิ่นจักต้นอยู่
<laughs> ปลูก
ทั้งกินทั้งห่อนะคะอาจารย์
<laughs> กินได้หัว <laughs> ปลูกพริกปลูกพริกไว้กินเจ้าของนี่แหละ บางเทื่อมันจั่งบ่ได้ยาก
อื้อหือ บักม่วงก็ทำหน้าที่ได้ดีด้วยจ้ะ ส้ม
<laughs> สีขาวมันส้มดีฮะ
ใส่กับหอมแดงจังคัก
แม่น กินบักม่วงมันต้องเปรี้ยวๆตัวพี่น้องถ้าบ่เปรี้ยวมันมัน มันบ่ถึงใจนะ ถ้าถ้า ถ้าฟังผลโลดว่า <laughs> หลังจากกินแล้วมันสิเป็นจั่งใด <laughs> รายงานผล
แต่เขาบอกว่า กินพวกของส้มนะคะอาจารย์อย่าเฝ้ากินน้ำทันที
อืม
สิงานเข้า
น้ำ หากินน้ำเรียบร้อยเลย
แจ่วแซ่บแซ่บ
อืม มันนัวพอดี อืม ปาดลองมึงมึงมองกัน
มะม่วงเขียวเสวยใหญ่
มันสิเปรี้ยวบ่เลย อืม ตัวนี้ มันบ่คือตัวขาว
อันนี้หมวยเป็นหยังคือบ่ค่อยหยิบเพราะว่าหมวยกินดูแล้วเด้อจ้ะ สุรินทร์หลายหลายจ้ะ
อืม
มะม่วงแก้วขมิ้น อ่าแถวชายแดนหลายแห้ง
เอาบ่
แม่นค่ะอาจารย์
อ๋อ มาแต่พุ่นแม่นบ่
อืมถ้าแถวถ้าแถวสุรินทร์น่ะจะมาจากชายแดน ชายแดนกัมพูชาแต่ว่าอันนี้อ่าพี่นกฮักนกเพิ่นเอามาเนาะจ้ะ
อืมอืม อืม อืม
ได้กิน
น้องสาวน้องชาย ฮักนก บ่าวดำ อ่าบ่าวกำน้องกระแต น้องหมวย อ่า โอ้ยบ่าวแดง
หลายๆค่ะอาจารย์
<laughs> อืม มามื้อเดียวครับพี่น้อง มาตุ่มมาโฮมกันมากินบุญบ้านเพิ่นว่ามาบุญบ้านบ้านบ่าวเฒ่าเพิ่นว่า <laughs> เอามามา อืม มันคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ เขาคุมื้อนี้เขาเอิ้นว่า เทคโนโลยีมันไปไกลโลกโซเชียล ติดต่อกันทางโซเชียลก็คือมาหากันโลดพี่น้อง
ค่ะ ว่าอาจารย์ว่างบ่หนูขออนุญาตมาเล่นนำอาจารย์เด้อมากินบุญบ้านบ้านอาจารย์ได้บ่
อืม อืม
อาจารย์บอกถ้ามาก็มาติล่ะกะมาปุ๊บปั๊บเลยค่ะพี่น้อง
มาปุ๊บปั๊บบ่บ่ต้องนัดยากพี่น้องเพราะว่าหยังขนาดละบางเทื่อมันบ่ว่าง
ป๊อด แจ่ว ได้การจ้ะแซ่บ อืมลมพัดวีวีค่ะบรรยากาศข้างหลังเป็นทุ่งนาด้วยค่ะ
อืม เดินซ้ำ มัน มองมุมนี่ไทยพี่น้องเบิ่งดูได้ต้นนั้นต้นม่อนเนี่ย
อืม
อืม
มอนเบอรี่
อืม มันเบอรี่บ่ครับว่า
ค่ะ อันเฮ็ด
เป็นหน่วย
แล้วปลูกอีหยังกระโดกโดกค่ะอาจารย์
เป็นหน่วยดกๆในข้างหลัง
มวยกันแน่มึงแบบ <laughs> มีแต่สิแบบไปเด็ดกินของเพิ่นนะจ๊ะอันซ่อนมันหลายมันหลาย ทั้งบักม่วงแหน่บักพริกแหน่
กำลังปลูกบักฮุ่ง ปลูกบักฮุ่ง ว่าสิให้มันได้จักร้อยต้นบุ้ย
โอ้ย
<laughs> ปลูกไว้ล่ะพี่น้องยาม ยามสุกยามอันนั้นพอได้มาตำกินยามบ่สุกก็ได้ ต้นแคต้นหยังก็ปลูกไว้ข่าตะไคร้ปลูกไว้แล้วพี่น้อง มันปลูกง่ายเนี่ยมันปลูกง่าย
บรรยากาศดีดีต้นไม้เต็มบ้านจักหน่อยใหญ่ขึ้นมาแห่งสิออนซ่อนค่ะอาจารย์ เป็นบ้านสวนเลย
บ้านสวนแม่นพอดีล่ะ <laughs> มันย่อมก็กำลังเป็นหน่วย เบิ่งหน่วยเหลืองๆคือเป็นตาแซ่บเนี่ย
กรอบจ้ะ
อืม อืมบ่เปรี้ยวปานใด
อาจารย์กินหรือเปล่าคะลูกว่า
ยังบ่ทัน
ต้องลอง
บ่ทันได้บ่ทันได้ลองกิน
หวาน
หวานบ่
แม่นจ้ะเดินทางมาไกลพร้อมจ้ะ
หวานนี่บ่ค่อย สันทัดปานใด
เอ่อ
<laughs>
เดินทางมา สองร้อยแปดสิบกิโล
อืม
ลูกว่า
เบิ่งลองเบิ่งลูกใหญ่ๆ อืม อืมใหญ่พี่น้อง
คือบักว่าอันนั้นอยู่บ่คะอาจารย์
อืม
เอ่อ
เหมือนบักหว่าทงบ้านเฮาน่ะ
จ้ะ
อืมแต่ว่าหน่วยใหญ่
แม่นได้กินเนื้อหลายอะนะ
อืม เนื้อมันหลาย กินหลายก็บ่ได้เด้ ตัวนี้ บ่ต่างกับบักม่วง
เอ้าแม่นบ่ค่ะ
ถ้าฝนตกห่ำนี่โอ้โห
อุ๊ยความรู้ใหม่ด้วยนี่ไม่รู้เรื่องได้นี่แบบเห็นหวานก็กินกินกินอย่างเดียว
แม่น <laughs> อืม ถ้ายามฝนตกห่ำนี่ ได้เรื่องเลย
อืม
มันบ่ฮู้ว่ามันเป็นไอ้ มันเป็นเขาเอิ้นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอก คือจั่งบักตาลจั่งซี้ เห็นบ่บักตาลฝนตกห่ำนี่อย่าไปกินหลายเดะแม่นความเพิ่นอีหลีเดะกินแล้วมันสิ
เป็นหยังค่ะ
บิดในท้องเลย
อืม
อยากเข้าห้องน้ำทันที
บักตาลที่เขาเอามาเฮ็ดอ่าขนมตาลน่ะบ่จ๊ะ
บ่ บักตาลที่เพิ่นผ่าแล้วก็วางขายข้างทางอะ
อ๋ออ๋อ
แม่น
ลูกตาลอ่อน
แม่น
อือภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะผู้เฒ่าเพิ่นก็เก่งเนาะจ้ะแบบ
อืม
คือเขาก็ก็รู้อะนะ
กับพวกผักขี้เหล็กถ้าฝนตกห่ำเพิ่นว่าครับเอามาออมมันอยากแพ้ท้องจริงๆคือผักขี้เหล็กนี่มันมันเฮ็ดให้ระบายอยู่แล้วไง
อืม ใช่ค่ะ
อันเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
<laughs> อืม
เดี๋ยวมีคนถามอีกเนาะอาจารย์ว่าไผว่าเพิ่นว่าเด้อค่ะ
อืมผู้เฒ่าผู้แก่ทางบ้านนะครับเพิ่นเพิ่นว่า
อือฮึ
เพิ่นเว้าให้ฟัง
ป๊าดบ่น้อยเด้ค่ะนี่อันนี้หั่นมาประมาณบักม่วงหน่วยประมาณส่ำเนี่ยสามหน่วย
<laughs>
แล้วก็บักม่วงอันนี้อีกหน่วยหนึ่งค่ะแก้วขมิ้นนี่สีเหลืองๆนี่แล้วก็บักม่วงใหญ่อีก
อืมตัวมันเปรี้ยวนี่ขาวๆนี่ยังอยู่เว้ย
น้ำดอกไม้
อืม
เปรี้ยวจี๊ด
อืมเปรี้ยวจี๊ดเลยแหล้ว
อากาศมันร้อนบัดทีนี้เหมือนแบบว่า energy เราจะหมดนะทุกคนบัดทีนี้เราก็กินของส้มๆมันเหมือนสดชื่นขึ้นมา
อืม วิตามินซีมันได้วิตามินซีขึ้นมา <laughs> อืม
อู้ดีใจแรงบ่คิดบ่ฝันเด้อาจารย์หนูหนูแบบหนูตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆนะ
แม่นบ่ <laughs>
พี่น้องเขา
คือสร้างคือสร้างว่าแท้บัดนี้
พี่น้องเขามาอั่นอย่าอย่าอย่าแซวหมวยเด้อว่าอั่นวันนี้ทำไมกินเรียบร้อยจังแบบคือทรงอายๆอายอีหลีจ้ะเพราะว่าเป็นไผก็อายเนาะจ้ะอยู่ตรงนี้
ห่วยสร้างว่าแท้บ่ต้องอายดอกเนาะพี่น้อง อืมบ่าวท้าวก็คนธรรมดานี่แหละพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาเดะคือจริงๆมาเบิ่งวิถีชีวิตของบ่าวท้าวอยู่นี่ล่ะครับนำรั้วนำสวนนี่บางเทื่ออั่นไปโรงเรียนเนาะมันก็เฮ็ดตามกฎระเบียบเพิ่นก็ต้องแต่งตัวอั่นจักหน่อยอ่าบัดอยู่บ้านอยู่ช่องจั่งซี้บางเทื่อขี่รถไกลก็บ่รู้ดอกว่าบ่าวท้าวผู้ใดก็ได้อยู่นำสวนนำอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบัดพี่น้องบางเทื่อก็ตัดหญ้าอยู่ทวนๆอยู่ <laughs>
อาจารย์ตัวน้อยกว่าในคลิปนำเด้ค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
ฮ้วย <laughs> ช่างว่าแท้
โอ๊ยแซ่บแจ่วมันแซ่บนะกินกินเพลินเลยกินเพลินเลย
อืม อืมกินเพลินสิกินให้เบิดบ่นี่
โอ๊ยถ้าเบิดนี่หนูหนูจองห้องน้ำบ้านอาจารย์ก่อนเด้อค่ะคนแรก <laughs>
อืม
ถ้าเป็นช่องอาจารย์ก็สิว่าพุงเป็นตำหนูกำลังสิเว้า
พุงเป็นต่ำก็จัง <laughs> พุงเป็นต่ำ <laughs> อืม เอา
เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปเด้อค่ะ พี่น้องเพราะว่า คือบักม่วงนี่เต็มถาดด้วยบักใหญ่เลยจ้ะมากินกับอาจารย์นี่กินจริงนะคะ ทุกคนเหลือเอาเหยาะนี่ซ้ำนี่
อืมเอา
ข้าสันสิได้แย่งของน้ำกันกับอาจารย์
เอา
เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเนาะค่ะมวยกะขอขอบคุณอาจารย์บ่าวท้าวหลายๆเด้อจ้ะ
ครับผมครับครับยินดีครับด้วยความยินดี
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องเนาะค่ะที่ติดตามรับชมแล้วก็ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้มวยกะคือเก่าเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มวยนำแน่เด้อจ้า
อ่า ครับผม ครับ ครับผม
สำหรับมื้อนี้มวยแล้วก็อาจารย์บ่าวท้าวไปแล้วเด้อค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ